น้องคือนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สา
งานขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง
มัคค
เอฟ ซี แฟนคลับ
ี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญ พร้อมเปล่งสีอายขอฝากพักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปลานีและเห็นใจ มาขอแต่ถ้าดองแพงอายพร้อม จะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้นวันวิวาห์ อาย ไม่ยัง ไม่ยัง เอาเล่นรถคอยกับจ้าหมกขึ้น ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องปายกันแล้วกันที่มาซอยการซอยงานนะครับการขึ้นบ้านใหม่ นะครับความสุขสันต์ความบันเทิง นะครับจากนี้ไป ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ เมื่อนี้ผมกินกับจันพ่อมาหน้าต้นสังมิวสิกถือโอกาสมาฝากความมวลความซื่นน้ำพี่น้องกันแล้วกัน ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับหลังจากจบวงว่างนี้จะเป็นหน้าที่ของน้องณัฐพล ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา อาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี บ้านนา โอ้สาวแหล่บ้านนา เอาละ มันได้บ่ได้แต่ทางหัวมันมันลืมหมดแล้ว มาตรงลานนัทพลขึ้นมา อะไรนั่นตีไปเรื่อยๆณัฐพล ไม่อีกตัวหนึงอยู่ใส่นอบัด มาพอนักร้องหนุ่มเสียงหล่อนะครับ ณัฐพลสายลมหวน เอา เอาละซ้ำนี่ห้องถือมาถึงซ้ำมันคอยว่าคอยว่าได้มาห้องเพ่ง เอาซาบาทบ่ โอ้ยมันอยากน้ำเทยอยากน้ำนักดนตรีพอมาไป เอามือกองเอาไปก่อนเอา รอยยิ้มบาทประสังเสียงปรบมือต้อนรับ ณัฐพล สายลมหวนครับ สามชาติวัดแม่งแล้วกันนะครับมามามาเต้นมามวนบานผู้ใดบ่เต้นแสดงว่าผู้นั้นติดหนี้ บ่ ติดหนี้ผัวติดหนี้เมียละเมียบ่อยมาเต้นผัวบ่อยเว้า ผัวบ่มีไหนให้โตการมันเจ้าอย่าเว้าพวกผู้มีผัวไหนให้โตการเลย เว้าเรื่องเกสีเลยว่าคนบ่มีผัวเจ้าอย่าปากแห้งให้คนเขามีเมียเขาดังอยู่ข้างหลังเสียงปรบมือกันแล้วกันนะครับ
และเอาเสียงว่าอ่านมาขอ และนตะพลมาขอวอน พวกพี่น้องให้เป็นแก้ว แล้วฝากลงกลางใจแฟน แฟนหัวใจดวงเดือน้อยให้คอยโย ดกสงเสือ เรื่องแฟนแฟนจ้า
คุณแม่นาฮานคุณแม่นาฮาน
เป็นจังใดเกิดแฟน
ไปนาฮานเลยครับ
ซอยเพิ่ม โอ้ ซอยเพิ่มเออสมทรงเขาวงการ ละมาสมานใจแฟนแอกกันดี ดอกคือ เก่า เลยอายเอาซึมเจอ เปิดตัวพันผ้าให้ตลอดรอบดูเด้อละป้าประทานำและส่งประกาศอีกซ้ำทำกำไฟไปสู่สอง ไหลอายลงคำก่อนไหลอายลงคำก่อนปอกสีลำในวัน นี้ เลือกพอคำพาสอนให้ เป็นเดียนใจ ได้ใจ สอง แล้วว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ และให้เป็นของน้องของน้องอย่าข้าขอ ปองสิลำเด้อแฟนเอ้ย ฮะโอ้ ยแฟนแฟน เอ้ย เราจะรู้กันดีพี่น้องกันแล้วกันครับ จากบ้านเลขที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดหมู่สามตำบลโนนสว่างอำเภอกุดกระปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีฝากพี่ตอนนอกช่วงที่แรกให้ที่มากันแล้วกันครับ สู้เขาได้ไหมเท่าสู้เขาเด้อ แฟนจ้าเป็นว่ากันหาเน่น แฟนจ้าเป็นว่ากันนาเน่น ตามเขาแฟนวันนี้ทั้งมากเหลือ และแต่ผมเห็นแล้วบ่อยากเมื่อแฟนคนเจอเลิศน้ำน้ำใจดีหน้าเวทีคุณลุงและคุณป้า อยู่ข้างหน้าหัวแซวความสุขสารศรัทธาวันนี้มาจัดงานกุศลทานทุกอย่างล้วนทันทีบนเวทีวันนี้มีหมอลำซิ่งเอ่ยถ้าใครพบกันสุหัสา ถ้าอีกวันนี้ก็จ้างมา นัตพลคนเอาเจ้าต้องจำแต่คนลำผมนั้นก็ดีมากผมว่าจะคำจนบ่สูญเสีย วันนี้อุดหนุนผมอีกเถอะอย่าให้เมื่อมือเปล่าผมเหงาเธอลืมลืมได้ ลืมได้ลืมเขาคนเด้อพอลืมลืมได้ลืมเขาคนเด้อแม่แต่ผมพออีกครั้งอีกครั้งจะวางหินปล่อยตาลานผู้ลา ได้ผู้ลาอย่าเขียนไว้เขียนหมอที่มาวอนแฟนโทแดนโดยทางที ช่วยทีช่วยผมสักคน ช่วยทีช่วยผมสักคนหลานมาลำคนจนให้รู้ต้นไหนบ้า เอาแฟนแฟนไปแสงเกียร์แสงทางเอาแฟนแฟนไปแสงเกียร์สองทางนัตพลยังขาดขาดคนเอ็นดู อุ้มช่วยไปนานๆอุ้มช่วยไปนานๆหากจะลำมาพาลูกหลานมาวอนวันนี้แฟนจะหนีเมืองนอน ปล่อยใจมันก็อ่อนอ่อนอยู่บนเวที ทิปนิ้วนี้กับผมย่อยกใจ ทิปนิ้วนี้กับผมย่อยกใจอาศัยแฟนต่างมา ต่างบ้านอาศัยว่าอ่านต่างสองคนต่างองค์อาศัยเพื่อนจึงหักเพื่อนลำมาเชิญมาทาแป้นนำโอ เอ็นดูผมมาลำบ้านป่า เอ็นดูผมมาลำบ้านป่า พอสัญหาผมขอพึ่งใบโด เอาเสียงลำปากให้แฟนทุกคนได้เห็นอันดีโดเรียกว่าบุญนำพารู้ตื่นตายยันมาโยต้องรู้ตื่นตายยันมาโยต้องเพียงให้ดังปองปอ
ไฟเปิดแจกก่อน
งปองปอให้ที่ดังมา
ไฟ
หัวใจฝากไว้ให้แฟนหัวใจฝากไว้ให้แฟนฝากไปขอละเมละสักตาละหน่อย เต้นอยู่หน้าเวที เต้นอยู่หน้ มีพี่ตอบมาที่คนนี้อย่าทำตาเมื่อลอยพี่จ้าหันมาฟังผมหน่อย พี่จ๋าหันมาฟังผมหน่อยลึกในใจลอยจะคอยใครแล้วคนนี้พี่ ให้ลืมผมคนเก่า ลืมลืมนี้ให้ลืมผมคนเก่านัดตะพ้นภูเขา ภูเขาน้องโตสร้างลอง เสียงความสั่งฝากให้ผู้อยู่สองผู้อยู่ทรงที่เอ๋ยจงมองหาตำรองหัวใจ อายไปหา รูปแรงเศร้า เออ ต่อไปจะพี่น้องอีกสักหมู่สักคนกันแล้วกันครับรัตพลสายละหวน สะออนไม่เท่าไปเต้นหน้าห้านพอดีเอาฝากต้อนอีกสองกลองกระลำคิดทอดสาวพระลำหักสาวเท่าสารต่อสองกลองกระลำฝาก